สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะ โอ้ยตั้งหลายวันหลาย หลายวันเลยซาร่าไม่ได้ทำคลิปนะ เพราะว่าซาร่ามัวแต่ยุ่งอยู่ ยุ่งกับพวกต้นไม้ เก็บ อะไรอย่างเงี้ย เตรียมเก็บทำแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนเนี้ย เออเราต้องรีบทำตัดต้นไม้ก่อนอะไรก่อน โอ้แล้วก็รกมากเลยทำงานไม่ทันข้างนอกบ้านทำงานไม่ทันจริงๆนะคะ แล้วช่วงนี้ซาร่าก็เตรียมตัว เตรียมตัวหาซื้อของ เพราะเดือนหน้าซาร่าจะไปเมืองไทยแล้วนะเนาะซาร่าจะไปเมืองไทยแล้ว แล้วก็วันนี้วันนี้ซาร่าขอเสนอนะ นำเสนอนะคะเอ่อกระเพาะปลานะคะ วันนี้ซาร่าจะทำกระเพาะปลาสูตรของเราเนี่ยไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่า เรามีของ เราอยู่ต่างประเทศนะ เรามีของเท่านี้เราก็ใส่เท่านี้นะคะ เพื่อนๆมามามาดูว่าซาร่ามีอะไรบ้างนะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กระเพาะปลาเนาะนี่กระเพาะปลาซาร่ามาจากเมืองไทยนะ นี่กระเพาะปลานะคะ นี่มาจากเมืองไทยนะ นะคะ แล้วก็ น้ำเหนอน้ำเหนอนี่เห็ดเห็ดเอ่อเอ่อเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เราใส่ของแค่นี้นะ จริงๆแล้วซาร่าอยากแค่ใส่เห็ดหอมกับกระเพาะปลาพอดี เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าซาร่าไม่อยู่ซาร่าก็เลยเอาเออหน่อไม้มาใส่ผสมด้วยนะ นิดหน่อยเนาะ แล้วก็ไก่ เราจะใช้ไก่ฉีกนะคะ นี่เราต้มแล้วเนาะ ต้มแล้วก็เดี๋ยวเราฉีกให้มันเป็นเส้นๆเนาะ วันนี้จะไม่ใส่อะไรเยอะนะ แล้วก็ไข่ นะคะ ไข่ แล้วก็สามเกลอ ซาร่าตำสามเกลอซาร่าจะเก็บแล้วก็ตำเสร็จแล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ปิดฝา จะใช้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ค่อยออกมาใช้วิธีถนอมอาหารนะคะ วิธีผสมไม่เราไม่ต้องมาเสียเวลา ทำครั้งหนึ่งต้องมาตำครั้งหนึ่งซาร่าทำเนี้ยตำเยอะๆไปเลย แล้วก็ผักชี ผักชีซาร่าก็ปลูกเองนะ รากผักชีหอมๆสดๆเลยเนาะ นี่นี่ผักชีซาร่าปลูกเองเนาะ นะ แล้วก็ส่วนผสมก็มีน้ำตาลเกลือ เอ่อ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ แล้วก็เห็ดเอ่อ น้ำมันหอย แล้วก็มีซอสนะคะ ซอสสีเขียวเนาะ โอเคนะเรามาเริ่มทำกันเลยนะ ว่าทำยังไงเนาะ มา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 ดูทำกันค่ะ เอาละค่ะ นี่ เราตั้งนี่นะ เราจะผัดเห็ดหอมนะ อันนี้น้ำมันงานะคะ ใส่น้ำมันงาไปเลย เพื่อจะได้หอมเนาะ ใส่น้ำมันงาไป แล้วก็ผัดเห็ดหอมนะ ใส่น้ำมันงานะคะ ผัดเห็ดหอมกับน้ำมันงาเนาะ นะคะ มันจะได้หอมๆนะคะ อืมอืมหอมจังเลย หอมน้ำมันงาเนาะ นี่อืม เออ เห็ดหอมกับเอ่อน้ำมันงานะเขาจะเข้ากันดีนะและอีกอย่างหนึ่งน้ำมันงาเนี่ยใส่ใส่กระเพาะปลานะใส่เหยาะกระเพาะไปแล้วแล้วมันจะหอมนะคะ หอมๆนะคะเพื่อนๆนี่ผัดผัดให้มันหอมเลยจะหอมน่าดูเลย อืม อืม อืมหอม เห็ดกับน้ำมันงานี่ผัดแล้วหอมหอมนะใส่อีกหน่อยนึงเนาะ อยากให้มันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกลิ่นหอมหอมเนาะ นะผัดไปเลย หอมมาก มาเดี๋ยวเสร็จแล้วนะซาร่าก็ ผัดหอมแล้วซาร่าก็ตั้งหม้อ เนาะอันนี้น้ำต้มกระดูกไก่นะ น้ำต้มกระดูกไก่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ อืมล้างหน่อยล้างกระทะหน่อยเพราะมีน้ำมันเนาะ เอาน้ำมันงามา อืม อืม นะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ อันนี้คือรากผักชีนะรากผักชีไปเลย นะคะ แล้ว รากผักชีไปเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปรุงปรุงรสไปเลยนะ ปรุงรสไปเลยนะคะ อืม ใส่น้ำมันหอยนะ ใส่น้ำมันหอยไปเลยนะคะ อืม น้ำมันหอยไปเลย แล้วก็เกลือหน่อยนึง นะคะ เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย ใส่ไป กระเพาะปลามันจะออกหวานนิดหน่อยนะเราขอใส่เป็นสองช้อนเนาะ นะคะ แล้วก็ตามด้วย ฝาเขียวนะคะ อืม ฝาเขียวนะคะ แล้วก็รสดี นี่รสดีของเรานะ ใส่ไปเลยนะ กะนะคะ เอ่อ ทำ ทำแบบไม่กะตวงเนี่ยไม่ค่อยเป็นนะคะ นี่ เราก็ใส่ไปเลยนะ อันนี้ก็คือ สามเกลอนะคะ สามเกลอเนาะ ใส่ไปเลยนะคะ เราตำใส่ขวดนี่นะ เสร็จแล้วเราก็แช่ตู้เย็นนะ เก็บได้เป็นไม่มีการเสียนะคะเพื่อนๆ เนาะ ไม่มีการเสียนะคะ อืม น้ำเดือดแล้วที่สำคัญที่สุดของซาร่าเองนะ ถ้าเกิดน้ำไม่เดือดนะคะ ซาร่าจะไม่ใส่ซีอิ๊วค่ะ ไม่ ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ อันนี้ซีอิ๊วดำใส่ให้มันมีสีหน่อยเนาะ เนาะ ให้มีสีสันหน่อยนะคะ อืม นี่ ให้มีสี สีสันหน่อยนะ สี สีมันจะได้สวยๆนะคะ อุ้ยหอมจังเลย หอมน้ำมันไอ้น้ำมันงากับสามเกลือค่ะ อืม อืม ดูสีสันเนาะ แล้วเราก็ใส่หน่อไม้นะคะ ใส่หน่อไม้ไปเลยนะคะ อืม หอมหอม เนาะ หน่อไม้เราทำเป็นยาวๆนะเพื่อนๆ เนาะ เราทำเป็นยาวๆนะคะ เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราขอต้มอีกหน่อยนะ อันนี้น้ำมันเป็นน้ำซุปแล้ว น้ำซุปของไก่แล้วนะคะ เพราะซาร่าต้มไก่นะคะ โอสียังไม่ไม่สวยนะ ต้องใส่อีก ให้สีมันเข้มๆหน่อย ดูสิ สี เออยังใช้ไม่ได้อีก อืมโอ้ สามช้อนแล้วนะ สี่ช้อนนี้ละ เออเฮอโอเค สีนี้ละ อืม โอเคละ เนาะ แล้วก็แม็กกี้ ขอแม็กกี้หน่อยนะคะ นี่แม็กกี้หน่อยนึง แล้วก็ ซอส เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่มันออกเปรี้ยวๆอะค่ะ ใส่ไปหน่อยนึง ชิโชนะ ชิโช ใส่ไปหน่อยนึงเนาะ ใส่ไปเลยนะ ซาร่าใส่ไปเลยนะคะ อืม อืม หอมจังเลย นะ ซาร่าขอต้มก่อนเนาะ ขอต้มมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวซาร่าจะใส่ เอ่อ กระเพาะปลา แล้วก็ไข่ ไข่ใส่ไปเลย ไข่ใส่ไปเลย ซาร่ากินคนเดียวนะ ใส่สองใบก็พอ เนาะ เพราะครั้งหนึ่งใบหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะ เพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวดูใส่กระเพาะปลาแล้วเสร็จแล้วเราปรุงรสกันนะ เราปรุงรสแล้วแล้วเรามาชิมกันได้หรือยังนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดือดเข้าที่แล้วค่ะ ตอนนี้นะ เราใส่ไปเลยนะ กระเพาะปลาเนาะ นี่ กระเพาะปลาเราใส่ไปเลยนะ อ่ะฮะ นี่ กระเพาะปลา อืม ใส่กระเพาะปลาไปเลย เขาเดือดแล้ว นี่ ก็ตั้งเลยนะ อืม ชิมรสชาติโอเคแล้วนะเพื่อนๆ หอมกระเทียมพริกไทย รากผักชี แล้วก็หอม เอ่อ น้ำมันงานะ หอมหอม หืม นี่ เราต้มให้เดือดอีกนะ อืม อย่างว่าผักชีเรา เราปลูกเองนะ มันหอม และขาด เราไม่มีสารพิษด้วยเนาะ แล้วเราก็ใส่ไปเลย นี่ไก่สับนะ ไอ้ไก่ฉีกนะคะ ใส่ไปเลย นะ ใส่ไปเลย นะ ซาร่าจะเก็บไว้ โรยหน้าหน่อยนึง เนาะ โรยหน้าหน่อยเนาะ นี่ เราใส่ไก่ฉีกไปแล้วนะ อืม ต้มให้เดือดเดือดเลย อืม หอมสุดๆ เดือดแล้วโอเคเลยนะคะ เพราะว่าซาร่าไม่อยากให้กระเพาะปลามันเปื่อยนะ เพราะว่ากระเพาะปลานี่เขา เอ่อ ต้มแป๊บเดียวเขาก็โอเคเลยนะ อยากให้เคี้ยวมันเป็นกรุบๆนะ ถ้าเกิดเปื่อยมากแล้วมันจะแบบไม่อร่อยนะคะ อืม เนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ให้มันเอ่อ ลงอีกที่อีกนิดนึงนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดคนทำทั่วไปนะ เขาก็จะใส่แป้งไปเลยหอมมาก เนาะนี่ใส่แป้งไปเลยนะ แต่ว่า ซาร่าอยู่คนเดียวนะซาร่าทำเยอะ ซาร่ายังไม่ใส่แป้งนะ แต่ซาร่าจะใส่แป้ง ต่อเมื่อซาร่าจะมากินอีกทีนะ อันนี้เดี๋ยวซาร่าต้องมาใส่ตู้เย็นนะ แช่แช่แข็งถนอมเอ่อถนอมอาหารนะคะ เพราะเราอยู่ต่างประเทศเราต้องอย่างนี้ แล้วซาร่าจะทำใส่ถ้วยเดียวนะสำหรับกินไปก่อนเนาะ อือหือยบยวบเลยกระเพาะปลา นี่เห็ดหอมอยู่ไหนนี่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  นี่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  ใส่ไปเลยกระเพาะปลาเยอะๆนะคะ อือหือ ขอน้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย นี่ เนาะเห็นไหมเอ่ย ซาร่าขอใส่หม้อนะ กินก่อนนะตอนนี้เนาะ เนาะโอ้เห็ดหอมอืม เนาะ นี่ นี่นะคะ โอ้โหเยอะๆไปเลย น้ำอีกหน่อยน้ำอีกหน่อย เดี๋ยวข้น เนาะ นั้นเดี๋ยวซาร่าขอ ใส่แป้งอันนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะ นะคะนี่ เราขอใส่แป้งอันนี้ เพราะว่านั้นเดี๋ยวซาร่าจะตักใส่ถุงเนาะ ไว้กินอีกทีแล้วก็ เอาออกจากช่องฟิตมาแล้วก็น้ำแข็งละลายนะคะน้ำแข็งละลายเสร็จแล้วเราก็ถึงจะมาใส่แป้งอีกทีนึงมันจะได้อร่อยเนาะใส่แป้งไปเลยแล้วก็มาแช่แข็งไม่อร่อยนะคะแต่นี่ซาร่าขอกินก่อนถ้วยนึงเนาะก็จะใส่ทำนี้ไปเลยเนาะใส่แป้งไปนะคะ เนาะเดี๋ยวรอเดือดแล้วใส่แป้งเดี๋ยวเราก็จัดถ้วยจัดจานกินกันเนาะ เอาละค่ะเราใส่แป้งกันเลยเนาะ นะเพื่อความข้นเนาะ คนจะคน อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะกระเพาะปลาหืม น่ากินไหมเอ่ย เนาะน่ากินไหมเอ่ยนี่นี่นี่ น่ากินไหมคะ นี่อือหือใส่แป้งอีกหน่อยนึงให้ข้นอีกนิดนึง อืมข้นแล้วตอนนี้ข้นแล้วนะคะ อืม อืม เหนียวหนึบเลย นี่ เนาะเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเนาะเพื่อนๆ อืมเนาะ ไปจัดจานกันได้กินเลยนะซาร่าก็หิวพอดีเลยนะคะ เนาะเดี๋ยวไปจัดจานกันนะคะ เอาละค่ะมามาจัดจานกัน นี่กระเพาะปลานะอืม นี่เทไปเลยอือหือ เนาะอือหือ โอ้ยน่ากินหอมด้วย หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ เนาะ นี่กระเพาะปลาจ้ะกระเพาะปลา นะคะ เราใส่ไปเลย อันนี้ไข่นะคะ ไข่ใส่ไปเลยค่ะ เนาะ แล้วก็ผักชีชุบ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  นี่นะคะ แล้วก็พริกไทย นี่พริกใส่ไปเลย นะคะ แล้วก็ ชิคโช ชิคโชใส่ไปเลยนะคะ ชิคโชมันจะออกเปรี้ยวนะ อ่ะฮะ แล้วก็พริก พริกใส่ไปเลยอืม อืม อือหือโอ้ปิดปิดไอ้นี่เลย เนาะ แล้วเราก็มีนี่อีก ไก่ นะคะไก่ฉีกไปอีก แล้วก็กระเทียม เนาะ น่ากินไหมเอ่ย นี่น่ากินไหมคะ นี่อืมมามามากินข้าวกัน ฝากซาร่าเยอรมันชาแนลด้วยนะคะกดไลค์กดติดตามให้ซาร่าด้วยนะคะ นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาร่าทีนะคะ นะคะ เอาละค่ะนี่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 กระเพาะปลา อืมหอมจังเลยนะกดติดตามซาร่า ซาร่าเยอรมันนะคะเนาะกดไลค์กดติดตามให้ซาร่าทีนะคะคลิปนี้ให้กำลังใจซาร่าหน่อยนะคะขอ ให้ทุกคนขอบคุณมากนะคะทุกคนกดไลค์ให้ซาร่านะคะ เนาะบ๊ายบายซาร่าขอกินก่อนนะ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม ชิมให้ดูเนาะ คลิปมันยาวแล้วล่ะแต่ก็โอเค ชิมให้เพื่อนๆดูหูร้อน ร้อนไม่ไหวค่ะ อือหืออร่อยอร่อย บ๊ายบาย